พระมูลเมืองคูบ้านแหล่งสลานน้ำตกเจ็ดสีป่ารสดีลุ่มน้ำสงครามน้ำใจงามคน Seka สวัสดีครับพี่น้องป้องปายสุขุสุคนวันนี้เราจะพามาเที่ยวเลาะตลาดนัดไทยลาวอำเภอปากคาดจังหวัดบึงกาฬนะครับวันนี้อากาศดีครับเหมาะเจาะสำหรับการเลาะเที่ยวตลาดนะครับเบิ่งของอยากของกินครับสินค้านะครับที่ข้ามมาจากฝั่งประเทศเพื่อนบ้านนะครับมื้อนี้ก็สิคนหลายจักหน่อยครับพี่น้อง ตลาดนัดไทยลาวอำเภอปากคาดนี่ตั้งอยู่ไสนะครับตั้งอยู่บ้านห้วยคาดนะครับอำเภอปากคาดจังหวัดบึงกาฬนะครับติดกับด่านชายแดนจุดผ่อนปลนนะครับบ้านหงษ์ทองนะครับ
อันนี้จะเป็นวิว แม่น้ำโขงนะครับ
แขวงบอลิคำไซนะครับประเทศลาวนะครับนี่ครับจะเป็นบรรยากาศริมฝั่งโขงนะครับ
น้ำขึ้นครับช่วงนี้
น้ำก็สิขึ้นนะครับช่วงนี้เพราะว่าฝนตกอยู่ทุกมื้อนะครับผม ครับแล้วเราก็มาเลาะเที่ยวเบิ่งบรรยากาศนะครับว่าสินค้าจะมีหยังแหน่นะครับในตลาดที่มาขายนะครับอันนี้จะเป็นหมากบุญว่าซั่นนะครับ
หมากหยังครับ
ผมบ่รู้จักผมก็เลยเอิ้นหมากหวายใหญ่นะครับ หมากบุญนะครับพี่น้อง
ป๊าด นี่ครับพี่น้อง
ท่านใดเคยกินแน่นะครับหมากบุญเป็นรสชาติแบบใดนะครับจะมีผลไม้ป่านะครับ หลายรูปแบบนะครับที่ ประเทศเพื่อนบ้านนั้นเอาข้ามมาขายนะครับผมจะเป็นบรรยากาศโดยรอบนะครับคนไทยก็มาขายของคือกันนะครับบ่ว่าจะเป็นของกินของใช้นะครับเสื้อผ้านะครับเยอะแยะมากมายนะครับ
มาบ่ในมื้อนี้
คือมื้อนี้นั่นบ่าวกึมเนี่ยก็สิมาหาไอ้ตั๊กแตนทอดครับแต่ว่าบ่มาครับมื้อนี้เสียใจอย่างแรงเลยครับเพราะว่า ตั้งใจไว้ว่าสิมาซื้อตั๊กแตนทอดมากินนะครับ บ่มีเลยครับมื้อนี้พ่อค้าบ่มาขายเลยครับโดยนัดบางยานี่หันเพิ่นมาขายอยู่นะครับอยู่ประมาณตรงนี้แหละครับ มื้อนี้หันบ่มาครับ บรรยากาศดีครับริมฝั่งโขงนะครับมาเที่ยวชมได้ครับนี่ครับเราย่างไปเรื่อยๆครับ จะมีของจะมีอีกระปูนะครับปูโลละ10 บาทครับบ่แพงครับนี่ครับปูเยอะแยะมากมายนะครับจะมีแบบต้มแล้วนะครับแบบบ่ต้มก็มีนะครับก็ถือว่าบ่แพงเลยครับโลละ10 บาทนะครับฝั่งนั้นคือสิหลายแฮงเนาะครับเบิ่งเขาเจ้าเอามาเป็น กระบะปูนบากใหญ่เลยครับนี่ครับหลายครับของกินนะครับ
ปลาครับ
ครับเอาย่างมาจักหน่อยจะเป็นร้านขายปลานะครับ นี่ครับ ปลาเนื้ออ่อนเนื้อแข็งนะครับปลาเก็ด ปลาไหลก็มีครับครับของแห้งนะครับ เป็นพวกหนังเค็มนะครับอย่างต่างๆนะครับปลาตองไก่นะครับผักหวายนะครับเยอะแยะครับของกินนะสำหรับท่านใดที่ชอบพวกอาหารปลาพวกหน่อไม้นะครับแบบนี้นะครับก็มาเที่ยวชมกันได้นะครับที่อำเภอปากคาดจังหวัดบึงกาฬนะครับเปิดทุกวันจันทร์นะครับมาแต่ตอนเช้านะครับ 7-8 โมงก็เริ่มพ่อค้าแม่ค้าฝั่งนั้นก็เริ่มข้ามมาขายของกันแล้วนะครับนี่ครับหมากเก็นใหญ่นะครับมีบ่ครับแถวบ้านพี่น้องครับนี่ครับหมากเก็นใหญ่ว่าซั่นเพิ่นว่ามันสิแซ่บคือหมากเก็นน้อยบ่ <laughs> รสชาติน่าจะคล้ายๆกันนะครับบ่ได้ขอเพิ่นซิมเบิ่งนะครับ
ขายนี่นะครับ โอ้ตัวใหญ่ๆเนาะ
ลูกใหญ่ครับใหญ่อีหลีครับส่ำสองโป้มือพู้นแหละครับใหญ่อีหลีครับครับมาจักหน่อยก็สิเป็นของป่านะครับโซนนี้จะเป็นโซนที่คนลาวเอาของมาขายนะครับ
บักบุญบ่ครับ อันนี้ได้สัตว์มากอย่าง อ๋อ มีเบิดครับ
หมากบุญครับคือจั่งหมากหวายนะครับหมากหวายบ้านเฮานี่แหละครับเยอะแยะนะครับช่วงนี้ผลไม้ป่าเยอะแยะครับผมเพราะว่าเป็นช่วงหน้าฝนนะครับ
ป่า ตลาดนัดไทยลาวอำเภอ ปากคาดครับ
ย่างมาจักหน่อยก็สิเป็นร้านขายต่อครับนี่ครับต่อเยอะแยะครับต่อช่วงนี้ต่อกำลังหลายเลยครับนี่กำลังเต็มเลยนะครับต่อโลละ600กว่าบาทนะครับ
นี่หยังอันนี้ ต่อบ่
ขายกันขายสั่งเป็นฐานขายเลยนะครับถ้าลูกต่อหัวเสือหรือเปล่านะครับ มาเที่ยวมาชมกันได้นะครับสำหรับพี่น้องท่านใดที่มักกินของสูงของที่อยู่สูงนะครับนี่ครับ จัดไปเลยครับต่อนะครับโลละ600กว่าบาทนะครับมีทั้งตัวเป็นและก็ตัวที่ตายแล้วนะครับที่เขาเจ้าจูดมานะครับนี่ครับตัวเป็นก็สิดุกดิกดุกดิกนะครับประมาณนี้นะครับผม
ขายจังได้เอ่ย โอ้คือขายเบิดท่านนี้เลยบ่ หรือว่าแยก
ตัวใหญ่ครับตัวใหญ่นะครับนี่ครับตัวนะครับไปทอดใส่ไข่นะครับแซ่บนะครับนี่ครับลูกตัวใหญ่นะครับ มันมีอย่างนี้หอยขมก็มีนะครับกบก็มีตัวใหญ่นะครับ คือสิหลายคักเนาะครับอยู่ฝั่งทางนั้นนะครับแต่ว่าแถวบ้านผมอยากดับไปแล้วครับ
ตัวใหญ่
บ่ได้เป็นปูปลาหน้าเหนียวนี่ก็หายากเลยครับครับ
โอ้คนหลายคักครับ
นี่ครับส่วนมากสิเป็นหมากบุญนะครับหมากหวายใหญ่อะไรกุ้งฝอยนะครับเยอะแยะครับผม
กุ้งก็มีครับกบก็มี
มาโซนทางนี้ คนหลายครับมื้อนี้นะครับ ลานจอดรถนี่บ่มีหม้องจอดเลยนะครับข้างบนครับผม หมากผีพวนนะครับปลาแดกนะครับหวายนะครับ หน่อไม้หน่อมีนะครับหลายแฮงครับมาเที่ยวชมกันได้ครับ สำหรับท่านใดที่ชอบกินของป่านะครับ ก็มาชมกันนะครับมื้อนี้
เจ้าเอิ้นหมักบุญ
บ่าวกึมก็สิพามาเลาะนะครับ มาเลาะชมบรรยากาศนะครับ จิโปมนะครับจีนายก็มีนะครับจิโปมช่วงนี้ก็เริ่มออกกันแล้วครับนะครับเริ่มหลายกันแล้วนะครับจิโปมนะครับเอาไปคั่วไปทอดไปป่นกันนะครับ
ปลาก็หลาย
อันนี้ก็เป็นโซนปลานะครับปลาหลาดปลาแค่ นะครับหวาย นะครับหน่อไม้นะครับเห็ด มีครับเทาก็มีนะครับส่วนมากจะเป็นปูปลาหมักทั่วนะครับ เยอะแยะมากมายนะครับโดยเฉพาะของปลาปลาร้าปลาแดกที่ขามมาแต่ฝั่งนั้นนะครับหน่อไม้ส้ม นะครับกบครับ ต่อครับต่อนี่ก็จะเริ่มหลายกันแล้วครับต่อลูกต่อหัวเสือนี่ครับ ขายโลละ600กว่าบาทนะครับ600กว่าบาทเท่านั้นเองนะครับ ก็ขายเป็นฐานสั่งเป็นกิโลค่ะนะครับอยู่ฝั่งลาวก
คนหลายคักครับช่วงนี้
็จะเอาขามานะครับ
โอ้ยบักหอย
พวกหอยเชอรี่นะครับ
หอยยังแม่อันนี้
เยอะแยะมากมายมาเที่ยวชมกันได้ครับ ตลาดนัดไทยลาวนะครับ ครับพ่อค้าแม่ขายก็สิมีทั้งคนไทยคนลาวนะครับปะปนกันไปนะครับครับสำหรับคลิปนี้บ่าวกึมกะสิยุติคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการให้ผมเฮ็ดคลิปต่อไปนะครับมาให้พี่น้องได้รับชมรับฟังกันนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปไว้เพียงส่ำนี้นะครับขอบคุณที่เบิ่งคลิปจนจบขอบคุณหลายครับ